สวัสดีครับ กลับมากับ Minecraft ภาค 3 นะครับ คลิปนี้ Marcus ไม่จอยนะครับ เพราะว่า Marcus ไม่ได้อยู่กับผมครับ คลิปก่อนผมต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผม อยู่ในหลุมแล้วก็คลิปมันตัดไปกระทันหันนะครับ จากการหาโคกับหาไอรอนนะครับ นี่ผมก็ขึ้นมาจากหลุมแล้วครับ ผมสร้างบ้านต่อเลยดีกว่าครับ ดูจุดทอชในนี้ครับ เพราะมืดมากเลยครับ เดี๋ยวคราวหน้า Marcus อาจจะจอยนะครับ คราวนี้ Marcus ไม่จอยด้วยครับ ผมขยายบ้านก่อนครับ ที่ขุดจะหมดผมทำที่ขุดใหม่ก่อนเลยดีกว่าครับ เพราะว่า Marcus มีไม้เยอะกว่าผมนะครับ เพราะว่าผมใช้ไปเยอะ นึกว่าไอรอน เห็นสี น้ำตาลน้ำตาล ผมจะให้มันเป็นสามชั้นนะครับ เฮ้ยหรือ4ชั้น 4ชั้นดีกว่าครับ ตอนแรกจะเป็น3ก่อนก็ได้ครับ นี่หมา Marcus นะครับ ผมสแตนมันไม่ได้เลย เพราะเป็นหมาของ Marcus ครับ แค่นี้ได้แล้วนะครับ ผมต้องปิดข้างบนก่อน ไม่สวยเลย ฝนตกครับ ผมไม่ชอบฝนตกเพราะมันเสียงดังมากครับ กลบก่อนครับ ผมว่าผมจะทำให้ใหญ่กว่านี้ดีกว่าครับ ผมคิดว่ามันเล็กไปครับ นี่เอาชีวิตรอดเฉยๆครับ เปิดอีกแล้ว โอ้ผมต้องทำทอชเพิ่มนะครับ จากการคลิปก่อนที่ผมขุดโคมาครับ เพราะมีนั้นซอมบี้เกิดที่บ้านครับ ผมว่านี่มืดแล้วนะ มืดแล้วครับ ใกล้จะมืดครับ เดี๋ยวจะทำทางบ้านต่อลงไปในดันเจี้ยนเลยนะครับ ตอนท้ายๆ คลิปนี้จะสั้นหน่อยนะคะ เพราะว่าต่อไปผมต้อง ไปฟิวเจอร์ไปดูหนังครับ ทำได้แค่ประมาณ15 นาทีมั้งครับ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้ครับ เจอโคครับ เดี๋ยวผมค่อยกลบทีหลังครับ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะผมทำตรงนี้เป็นห้องเลยก็ได้นะครับ ทำแบบบันไดขึ้นเป็นห้องเลยได้นะครับ แต่ถ้าแค่นี้เล็กเกินครับ นี่ก็เหมือนเก็บเลเวล Experience ด้วยนะครับเนี่ย แต่เราไม่มีที่ enchant ครับ เรา enchant ไม่ได้ต้องการ diamond ก่อนครับ ต้องการของเยอะมากที่จะ enchant ครับ ก็ดีนะอย่างเงี้ย ว่าผมจะทำบ้าน ผมจะทำเป็นห้องเลยก็ได้ครับ ผมจะทำเผื่อ Marcus ด้วยนะครับ เดี๋ยวทำ3ชั้นครับ แป๊บเดียว pickaxe ก็หมดครึ่งหนึ่งแล้วครับ ไวมากเลยครับ นี่ผมเปิดโหมด normal อยู่ตลอดเลยนะครับ ที่ห้องของผมเขาเดี๋ยวผมจะแปะป้ายด้วยครับ ผมค่อยแปะทีหลังครับ ที่ห้องของผมนะครับ เปิดครับที่เคเบิลทำไมวะ ผมกลบตรงนี้ก่อนครับ มันไม่ค่อยสวยอะครับข้างใน ผมรู้วิธีแล้วครับ ให้มัน balance มันทะลุอะครับ มันทะลุอะครับ โอ้ยทะลุข้างนอกเลยครับ ผมต้องกดก่อน ห้องนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะมันทะลุข้างนอก ข้างนอกจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมกลบตรงนี้เลยดีกว่า ทางเข้าเล็กๆ ผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นไม้เลยนะครับ เพราะตอนที่มีไม้แบบสวยๆเยอะๆก่อน ข้างนอกมีซอมบี้อะไรอยู่หรือเปล่าครับ น่าจะยังไม่เห็นมีเลยครับ แต่จุดทอดไว้ก็ป้องกันไว้ก่อนครับ ทำเป็นบันไดหินก็แล้วกันนะครับ เพราะเรามีหินเยอะ ก็ประตูครับ นี่ได้แล้วครับห้องหนึ่ง แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ผมจะเปลี่ยนทุกอย่างเป็นไม้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีไม้เยอะผมก็เลยยังไม่อยากเปลี่ยนครับ ให้เป็นอย่างนี้ก่อนครับ ผมว่าผมสร้างเชสดีกว่าครับ เดี๋ยวของหายตอนตาย พวกผมวางเตาเผาไอรอนเลยดีกว่าครับ จะเอาไปทำ pickaxe iron ครับ pickaxe iron นี่ขุดได้ ทุกอย่างเลยนะครับ แต่ยกเว้น obsidian ครับ obsidian ต้องใช้ pickaxe diamond เท่านั้นครับ pickaxe iron ขุดได้ diamond gold ประมาณเนี้ยครับ coal กับ iron ก็ขุดได้นะครับ ผมใช้ coal 1อันก็พอครับ เพราะ coal นี่เผาได้เยอะมากเลยนะครับ ผมชอบ coal มาก ผมก็เลยขุด coal ตลอดเลยครับ แต่บางทีผมขี้เกียจเพราะว่า coal มันมีเยอะเกินไปตอนที่ผมรวยมากแล้ว ผมจะสร้างห้องอีกตรงนึงด้วยครับ ผมจะเอาเป็นพื้นเป็นสีดีกว่าครับ ผมทำ shovel ก่อนครับ เพื่อขุดดินไวๆ เดี๋ยวต้องไปขุดไม้อีกนะครับ เพราะผมว่าไม้ผมน้อย ขุดเกินอีก โอ้ย เราต้องไปหาพวกไอรอนอีกนะครับ เพราะว่าน้อยเกินไปที่จะสร้างชุดเกราะครับ อยากจะหมดอีกแล้วครับ โอ้ หมด จะหมดอีกแล้วครับ ไวมากเลยนะครับท่านผู้ชม หมดแล้วครับ ผมต้องทำ
เออนี่เอาเสื้อให้พี่หน่องด้วยดีนี้
pickaxe อีกนะครับ
คะ
เสื้อ
เสื้อเหรอคะ
เออพี่หน่องไปแล้วมั้ง
เอาไปแล้วค่ะ
เอาไปแล้วเหรอเสื้อที่เขาฝากซักอะนะ
ผมจะเปลี่ยนทุกอย่างเป็นไม้แต่ตอนนี้ยังนะครับ
เธอกินเลยขนม ไอ้โดนัทอะ
ทะลุอีกแล้วครับ ต้องอุดครับ
แค่เต็มไปแล้วลูก
ครับ
เดี๋ยวใส่ถุงเท้าให้น้องใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าไปแล้วลูก
ครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้ามารับชมกันใหม่กับ part เท่าไหร่วะก็ part ต่อไปครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ